สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำตัวเป็นครั้งแรกนะครับ เนื่องจากช่อง YouTube ก็เปิดมานานนะครับ แต่ไม่เคยโพสต์วิดีโอแล้วก็อะไรที่ยาว แค่ทำคลิปเล่นๆแล้วก็โพสต์ลงไป แต่ก็ยังดีนะครับที่มีคนมาติดตามถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน <laughs> ก็ดีใจมากๆที่มีคนมาติดตามซะเยอะเลยครับ <laughs> ก็ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาอยู่ แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทำนาเนาะ เพราะว่าเป็นเกษตรเกษตรกร ทำนา ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยว่าง ว่าจะทำคลิปออกมาให้พี่ๆได้ดูอยู่ ถ้าพี่ๆคนไหนที่อยากจะรอจะรู้คลิปของผมก็รอดูได้นะครับ ผมก็จะทำคลิปแนวกับแนวอะไรอะแนวอาหารพวกนี้นะครับ แล้วก็เที่ยวแต่สาวๆนี้คงจะไม่มีนะครับ <laughs> ถ้าจะจะติดตามผมนี่ไม่มีเรื่องสาวแน่นอน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ